และคลิปนี้โบราเล่นชิลก็มาเปิดเลขทีมเล่นกับคนดูนะคะ
ได้ปืนแล้ว
คลิปนี้เล่นกับคนดูนะ ลงมาปุ๊บโดนยิงเลยใครยิงไม่รู้อันนี้ไง ยิงไปเลย SCH ได้1คิวค่ะ แล้วก็ตรงนี้อีก1คิวนะคะ
Double kill.
แต่ว่าในเกมทำไมย้อนหลังแล้วมันบั๊กมันไปอยู่ตรงตูดรถได้ไง ไปยิงท้ายรถเจาะไปเฉย ในเกมมันไม่ใช่แบบนี้นะคนดู อันนี้เป็นย้อนหลังแล้วมัน ภาพมันพี่ปรับเป็นคูณ2อ่ะ บางทีมันก็จะเหมือนบั๊กเลยอะแต่มันไม่ได้บั๊กนะในเกมจริงอะ ที่เล่นจริง ตอนนี้พี่ก็มาลงกับคนดูเบอร์4นะคะ อีก 2เบอร์เข้าไปด้วยกันนะคะ
ขอของหน่อย
แต่ตอนพี่เปิดเลขเขาน่าจะเชิญกันมานะ เพราะว่าจะขิดเหมือนกันเนี่ยนะ ชื่อเขา น่าจะคนดูคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็เชิญเพื่อนเข้ามาอีกคนหนึ่งนะ ไม่รู้อะ น่าจะใช่ พี่ก็มาที่ริมน้ำนะคะ เปิดยิงจุดสแกนเจอตัวเลยค่ะ ไหนมันนอ เอฟอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ตรงไหนนั่นมาแล้วค่ะ พี่ก็ยิงล้มไป1 ตัวนะคะ
ขอของหน่อย
และไอตัวนี้มายังไม่ได้พันยาเลย ตัวนี้มันมายิง
Triple kill.
คนดูตุยเลย พี่ก็ชุบไปเลย1,100แล้วทีนี้พี่ว่าจะไปยิงไอตัวนี้ ตอนนี้พี่ก็ได้มา3คิวแล้ว นี่นะคะ ต่างคนต่างล้มเลย ถ้าพี่ไม่โดนไอตัวข้างหลังยิงนะ พี่ว่าพี่จะได้คิวนะ พี่ไปโดนเพื่อนมันยิงโคบอะ แล้วพี่ล้มเลย อันนี้พี่ก็ได้เกิดใหม่นะคะ คนดูชุบมา พี่ก็จะมาลงที่หอนาฬิกาค่ะ เบอร์2เบอร์3เขาแบบน่าจะมีคนดู1คนแล้วก็เชิญเพื่อนมา1คนมั้งไม่รู้อะ ชื่อเหมือนกัน แล้วก็เบอร์4คนดู พี่ก็มาแตะเหรียญที่หอนาฬิกานะคะ ได้ M24 ค่ะ เก็บชิปเดี๋ยวไม่ได้ใช้หรอก นี่ก็วิ่งฟาร์ม มาเตะเหรียญตรงนี้ก่อน นักเตะเหรียญ พี่เป็นนักเตะเหรียญ ตอนนี้ก็ว่าจะไปหา คนดู ว่าไอ้พวกนั้นมันจะ เข้าวงไหมที่มันยิงพี่ตุย
ไปตรงนั้น
คนดูก็จะเริ่มเข้าวงแล้ว ตอนนี้พี่ก็ได้มา3คิวนะคะ อ้าว คนดูขับรถไปโดนยิงตุย
ความแรงของลมยังสู้ความยิงคมของผมไม่ได้
พี่ก็จะมาตู้นะคะชุบ ดีได้ที่ชุบ 400ได้อยู่ มีเหรียญอยู่800พอดี อันนี้ก็จะเป็นเล่น
ขอโทษ
ไม่ต้องห่วง
แรงนะคะ มาสเตอร์3ดาวค่ะ พาคนดู เปิดเลขพาคนดูมาเล่น พี่ไม่ค่อยเปิดเลขนะคนดู ถ้าคนดูมาช่วงที่พี่เปิดเลขน่ะจะได้เล่นแต่พี่ไม่ค่อยเปิดเลขอะช่วงนี้
ขอของหน่อย
ถ้าใครมาจังหวะได้เปิดก็คือได้เล่น
ของอยู่นี่
บางคนมาว่าพี่
ของอยู่นี่
ว่าพี่ไม่เปิดเลข พี่ก็เปิดอยู่แต่พี่เปิดไม่บ่อย
ขอบคุณนะ
ตอนนี้พี่ก็จะมาซื้อกระสุนหรือซื้ออะไร ซื้อกระสุนแน่นอน ก็จะวิ่ง วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ยังไม่พบศัตรูเลยวิ่งอ่ะ
อยากได้เงินซื้อ item
ขาขึ้นกราฟหมดแล้วเนี่ย <laughs> ขาขึ้นกราฟแล้วยังไม่เจอศัตรูเลยเอาวิ่ง วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งกับพี่ตูนนะคะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
คนดูก็ยึด airdrop นะตอนนี้ พี่ก็วิ่งไปเรื่อยๆ ยังไม่พบศัตรูเลยเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เอา พี่มาทำอะไรตรงนี้ เน็ตพี่ขิดแล้วมั้ง เอา ง่วงนอนซะแล้วเอา <laughs> พี่ว่าเน็ตพี่ขิดหรือเปล่าวะ เออเน็ตพี่สูขิดแล้วมั้งเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย
ช่วยด้วย
เอา เอามาคืนแล้ว กลับมาคืนแล้ว โอ้ คน stream เน็ตขิด
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
แล้วตอนนี้นะคะพบศัตรูเยอะแยะเลยนั่น นั่น อยู่บนบ้าน แล้วคนดูก็โดนยิงตุยไป พี่ก็ยิง M24 เจาะไป2ครั้งตุยค่ะ แสดงว่าเลือดมันไม่เต็มแล้ว พี่ก็ยิงปืนระเบิดไปรัวๆค่ะ
Quadra kill.
พี่ก็ยิง M24 อีก ตุยไปอีก1ตัวค่ะเนี่ย นี่เจาะไอวอลไป
Dominating.
แสดงว่าเลือดมันไม่เต็มนะ2ตัวเนี้ย โอ๊ย ไอตัวนี้มันยิงพี่ ไหนมันวะ นี่พี่ก็ยิงมัน เอาแล้วพี่ก็วาร์ปหนีมาทางนี้ ถ้าพี่อยู่นะพี่อาจจะตุยได้เห็นไหม แล้วพี่ก็วาร์ปกลับมาคืน ก็ยิงมันไปหมดตีไปค่ะ พี่ยิงไป3ตัว เอ้ย เสียงแหบ พี่ยิงไป3ตัว นี่ตัวนี้อีก มันมายิงคนดูตุย เอ้ย มันมายิงคนดูล้ม
ขอบคุณนะ
Rampage.
พี่ก็ยิงหัวมันไป ก็ได้มาอีก1คิว ตัวนี้ได้7คิวแล้วค่ะ ยิงตรงนี้ไป3คิวนุ่น เอ้ยไป4คิวนุ่น เออ คนเยอะแยะ ไม่ให้กันได้พัก แล้วตอนนี้พี่จะมาชุบคนดูอ่ะ แล้วฉันมาพี่เจอศัตรูอ่ะ แล้วพี่ก็ล้มเลย พี่ก็ตุยเลยค่ะตอนนี้ <laughs> มาตู้อุตส่าห์ว่าจะได้ชุบ มาเจอไอ้2ตัวนี้อดได้ชุบเลย ตอนนี้ก็เหลือแต่คนดูแล้ว แล้วศัตรูเหลือตั้ง9คนน่ะ ใครดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ คนดูฝากกดติดตามแอปแดงด้วยนะ ไปค้นหาว่าโบราเล่นชิว คนติดตามจะครบ 1,000 แล้ว ช่วยๆกันหน่อยนะ ตอนนี้ก็เหลือคนดูคนเดียวแล้วอ่ะ นั่น พี่ว่ามันต้อง 4-1 แน่นอน มันอาจจะ 4-1 นั่นวิ่งหากันนุ มันวิ่งหาแล้ว คนดูแบบเครียดเลยทีนี้จะทำยังไงดีวะ คนดูเครียดเลยทีนี้อ๋อมันมา กำลังยิงไอ้ตัวนี้หรือมันอาจจะ3ทีมก็ได้นะกำลังยิงเลยไอ้ตัวนี้ขับรถมาชนตุยเลย <laughs>